ดีครับเพื่อนๆ พบกับหมูสุพันชาแนลนะ วันนี้เราก็จะออกไปกางเต็นท์ camping กันที่สระบุรีนะ แถวแถวชะอม ก็ตอนนี้ก็ขับรถมาได้สัก 30 กิโลและแวะเติมน้ำมันปั๊มเชลเติมมาเต็มถังเลย 200 ก็วันนี้วันที่10อะไรเนี่ย วันนี้วันที่ 18 ตุลาคมนะ เราเพิ่งกลับจากน่านมาเมื่อวันอะไรอะวันพุธ เราเพิ่งกลับจากน่านมาเมื่อวันพุธ เราก็ไปแคมป์กันอีกแล้ว <laughs> เป็นทริประบายของแคมป์ รอบก่อนไปน่านเราไม่ได้แคมป์กันวันสุดท้าย เขามีความอึดอัดใจกันอยากจะแคมป์อีก ก็เลยไปกันวันเสาร์นี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วไปกันครับ เดินทางต่อ ออกจากปั๊มเชลเหลือระยะทางคาดว่าประมาณ 50 กิโลได้จะถึงที่พักที่แคมป์ชะอม ยังไม่ได้เข้าไปหาที่นะว่าที่ไหน แต่ดูไว้จะเป็นอะไรนะ Memory Camp กับ Black Rock ถ้าไม่มีจริงๆก็คงจะเป็นลานรัก เพราะว่าลานรักมันกว้างมาก ที่กลางเยอะแยะมากมายเลยลานรักเนี่ย <laughs> รอบก่อนที่เรากลับจากน่านมาวันสุดท้ายกะว่าจะกางที่แพร่แต่ไปขี่วนดูลานมันฝนมันตกมันเฉอะแฉะมันไม่สะดวกจริงเลยต้องตัดสินใจไปนอนโรงแรมคืนสุดท้าย ไปกันเหมือนเดิมครับ 4 คนเด็ก 1 คน เห็นพี่วิทย์บอกว่าจะมีน้องเขามาด้วยนะ อีกคนหนึ่ง อันนี้คือผมยังไม่เคยเจอน้องเขาเหมือนกัน เคยเห็นแต่ในรูป โอเคครับ เดินทางกันต่อเลย ก็ มีวิวให้ชมนิดหน่อย ท้องฟ้าแจ่มใส คาดการณ์ว่าเย็นนี้ ฝนน่าจะไม่ตก ผมดูพยากรณ์อากาศมาอีกแล้วนะ มีโอกาสตก 25% 25% แหละ ไม่น่าตกหรอก น้อยมากนะ 25% ถ้าจะตกก็สวยอะ ตอนนี้รู้สึกว่าเบื่อฝนตกมากเลยครับ เพราะว่าไปน่านนี่คือตกตลอดเปียกกันตลอด ไหนไหนเขาบอกว่าวันที่15 ตุลาจะหนาว ผมไม่เห็นมันจะ หนาวฝนก็ยังอยู่ หนาวนิดหน่อยตอนกลางคืน ยังไม่ได้เห็นทะเลหมอกเลยนะครับ ไปทริปน่านเนี่ย เมื่อไรจะได้เห็นทะเลหมอกกับเขาสักที ผมต้องไปที่ไหนเนี่ยถึงจะได้เห็นทะเลหมอก จากนั้นไปเขาใหญ่เที่ยงไล่ภูผาตะวันดาว ก็ไม่มีฝนก็ตกแต่ก็ไม่มีทะเลหมอก ผมเห็น คนอื่นเขาไปมีทะเลหมอกเฉย จุดเดียวกันเลย ผมใส่ผมจะไม่ค่อยมีดวงกับทะเลหมอก เอาสิครับเดี๋ยวมันต้องมี สักทริปแหละ ที่ได้เห็นทะเลหมอก เราก็จะไปกันเรื่อยๆแบบนี้แหละ ลาน Black Rock อีกประมาณ 8 กิโลเมตร โอ้ ตรงนี้อะไรเนี่ยน้ำจึงเลยเนี่ย น้ำท่วมอะไรเนี่ย น้ำมาจากไหน น้ำมาจากในเขา เดี๋ยวเราจะไปดูลาน Black Rock ก่อนว่ามันว่างไหม จะลองไปถามเขาดู ตรงนี้มีอะไรขาย มีตลาดตรงนี้ด้วยนะ เมื่อก่อนไม่เคยมีนะตรงเนี้ย โอ้ยอย่างนี้สบายแล้ว ไม่มีของกินนี่ออกมา ซื้อได้เลยนะ มันเป็นวันเสาร์ด้วย กางเต็นท์เสร็จก็ออกมาซื้อของกินได้เลย เดี๋ยวนี้แถวนี้ชัก มี จุด ที่ทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเยอะแล้วนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวแคมป์อีกหนึ่งที่เลยนะชะอมเนี่ย เราเดินทางมาถึง Black Rock แล้ว น่าจะกางที่ Black Rock เนี่ยแหละ เขาบอกเจอที่ดีๆ พี่วิทย์บอกจะกางที่นี่ เจอที่ดีๆแล้ว ไปขี่เข้าไปดูหน่อยที่ดีๆของเขาเนี่ยคือที่ไหน ที่ดีๆ เรากางกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเต็นท์ ผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาชม ร้านหน่อย ที่ BLACK ROCK นะสระบุรีชมสระบุรี แสงกำลังจะตกเลย วันนี้มี เพื่อนๆมากางเต็นท์กันเยอะเลย วันนี้ก็มีหนึ่งลาน มีทางน้ำ ข้ามตรงนี้ด้วย เล่นน้ำได้ มี อะไรเนี่ย กระทิงเหรอ มีกระทิงด้วย <laughs> โอ้ลานกลางได้หลายพื้นที่อยู่นะครับ ดูฟ้านี่ฝนจะตกอยู่แล้ว ไป สวยสวยสวย ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ โน่นโน่น มีเด็กเล่นน้ำอยู่ ต้องเล่นน้ำอยู่ นี่ครับจุดเล่นน้ำ เฮ้ยทอด เฮ้ยครับ น้ำเยอะมาก
เขามีชูชีพให้ด้วยครับว่า เขามีชูชีพให้ด้วย ชูชีพใส่ชูชีพแล้ว
ไป
เย็นมากเลย
หมาไม่ทำอะไรมาเล่นน้ำแล้ว
ระวังลูก ดี โก้ขึ้นเลย แล้วให้พ่อใส่ให้ไหมแต่มันเป็นชูชีพใหญ่นะ
เดี๋ยว พาไปดูจุดล้างจาน กับห้องน้ำ หน่อย เดิน เข้าทางนี้ จุดล้างจานอยู่ตรงนี้นะครับจุดล้างจาน ก็ ห้องน้ำเดินมาอีกหน่อยหนึ่ง ประมาณ 30 เมตร แต่ตรงนี้ก็มีที่กางอีกนะ กว้างมากๆเลย ดูภาพรวมของลาน น้ำ มีอ่างสองอ่าง มี โถฉี่สี่โถ ห้องน้ำเยอะมากเลยครับ หลายห้อง มีห้องน้ำ แล้วก็ห้องอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ดีดี ถือว่าดีมากเลย ไป เราไป ทำกับข้าวกันต่อดีกว่า นี่ก็ จะ5 โมงแล้ว ทำกับข้าว ไว้กินเย็น กับแกล้มดิไม่ใช่กับข้าวกับแกล้ม <laughs> เมื่อกี้มีแสงอยู่แสงหายไปหมดแล้ว ที่นี่นะครับ BLACK ROCK ค่ากลาง300 บาท ก็แพงเอาเรื่องอยู่ แต่มันสวยครับ นี่รถผมจอดนี่ รถพี่โชคมาถึงแล้ว มีช้าง ประดับช้างอยู่ มีช้างเดินตามกัน นี่นะ นี่เต็นท์พี่โชค พี่โชคเพิ่งมาถึงตอน4 โมงเย็น กางเต็นท์เสร็จแล้ว อะไรครับ
ลองในเต็นท์ไหม เต็นท์โล่งๆ
บรรยากาศดีแล้วครับตอนนี้ โน่นบ้าน รีสอร์ท ห้องพัก
ไปเดี๋ยว
มีเพื่อน
เราไปข้างนอกไปด้วยกันไหม
เพราะผมยังทำ ไม่เสร็จ
โซดาอย่างเดียวเลย
เอาละครับ เดี๋ยวทำ ยำกุ้ง นี่เพิ่งแกะเสร็จ เราจะนั่งกินกันตรงนี้แหละ โอเค เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ เวลา
เวลาไหนอีกล่ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เวลานอนนะสิ
เห็นไหม4 ทุ่มแล้ว เขาก็เริ่ม ทยอยเข้านอนกันแล้วนะ นี่บรรยากาศที่เต็นท์เรา
คนนอนเร็วเหรอโชค
บรรยากาศเต็นท์คนอื่น ตรงนี้ตรงฝั่งตรงข้ามน้ำนั่นไฟสวยมากเลย
กระเป๋าอยู่ไหน
ยังแต่ผมยังไม่นอนหรอก อีกสักพัก อากาศเย็นสบายดีมากเลย น่าจะประมาณ 25 องศาได้มั้ง เย็นสบายดี นอนสักประมาณ 5 ทุ่ม โอเค พรุ่งนี้เช้า เจอกัน เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ 6 โมง ประมาณ 30 แล้วนะ 6 โมงครึ่ง เราก็อยู่ที่ BLACK ROCK นะ พระอาทิตย์ขึ้น ฝั่งนู้น อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้หินอะไรไม่รู้ สวยอยู่ พื้นที่สวยอยู่ นี่ตรงนี้เป็นไม้ ไม้อะไรไม่รู้ กองกอง <laughs> ผมกางเต็นท์ตรงนี้นะ กางอยู่คนเดียวตรงนี้ แต่รถมาจอดใกล้ไง ดีหน่อย เอาละครับ เดี๋ยวสัก 2 โมงก็เก็บของกลับบ้านแล้ว โอเค ตึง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  ตรงนี้ยังไม่ได้มาวน เก็บภาพบรรยากาศเลย โหสวยนะข้างหลังเนี่ย เป็นมุมที่สวยมุมหนึ่ง
ดูแล้วเขาก็ทิ้งกันตรงนั้น ที่ล้างจานสมัยก่อน
กองข้างนอก
เขาก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ ดูแล้วมีที่เดียว เอาหมดแล้ว
เราก็ว่าคือมันใส่ถังไม่ได้ ถ้าใส่มันก็อยู่ข้างนอก โอ้ดู นี่น่ามันถึงมาตอมไอ้ พูด ลงไปขึ้น